สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ ครับหลังจากที่รายงานสถานที่สถานนะครับเนาะบรรยากาศต่างๆนะครับเนาะบัดนี้ ช่วงสายๆนะครับช่วงเที่ยงนะครับบัดนี้ ทีมน้องๆ ทีมเพชรแดนเซอร์ก็พากันตื่นแล้วครับบัดนี้ ซักผ้าซักแพรตัวครับเพราะมันมีนัดบ่ายสาม นี่ครับ มันนี้มี หยังพิเศษบ่ครับมันนี้ถ้าเบิ่งนะครับเด้อ แม่ไข่ก็บ่เห็นตั้งแต่เช้าแล้วโอ้ย คือว่าเพิ่นเมื่อบ้านบัดนี้จะเป็นผู้ใดเป็น แม่ครัวพ่อครัวแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ผู้ใดล่ะบัดนี้ครับมานั่ง เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ทีมน้องๆในเสือทีมงานลูกๆกินครับ เห็นแต่ทางหลังพี่น้องผู้ใดล่ะโอ้ย มาโพดพวกบักม่วงบักแตงเนี่ย นี่นะพี่น้องนะ ให้พี่น้องเดาครับวันไผนะครับพี่น้อง สุดยอดเลยนะครับเนี่ย โอ้ยสวัสดีซอซอกุ้งสวัสดีครับ บ้านเนี่ย ยามมื้อแลงเป็นพ่อโล่ง <laughs> เปิดเพลงเปิดหยังให้ลูกๆ <laughs> ยามมื้อเช้ายามมื้อนี้มาเอ็ดกับข้าวกับน้ำบ้านเนี่ยคือเป็นจังซี่
ยังบ่ได้นอนอยู่เลยเนี่ย
คือว่า
เอา ก็ไปตลาดแต่ตีสองพุ่นเนาะ
อย่าว่าได้กับข้าวแทนแม่ไข่เนี่ย
เฮ็ดกับข้าวแทนเพิ่นค่ะ
ละเมอจากมือ
กะสักมื้อสองมื้อนี่ล่ะ
อื ม ตายแล้วพี่น้องอีซ้อเฮา
ยังบ่ตายดอก
อีซ้อปากประแดก
ยังไม่ตาย
พี่น้องครับด่าเก่งครับแต่ใจดีดีครับทำตาให้ลูกๆแต่ปากเนี่ยอู้แต่ใจน่ะดีดีเอ็ดกับข้าวพี่น้อง
บ่เข้ากับหน้าตาเจ้าของเลย
เอาเมื่อเช้านี้ยังกิน
เมื่อเช้านี่เป็นอ่า ปลากาย
อืม
ปลากายลุย อย่างว่าลุยป่า
ลุยหยัง
ปลากายลุยป่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมซิมไปให้พี่น้องเบิ่งกันนะครับฝีมือเพิ่น
ปลากายลุยป่า
ซิมเบิ่งแล้วครับพี่น้องขอท่าด้วยครับ แซ่บอยู่ครับเนี่ย นี่ครับ อย่าว่านะครับ แซ่บของเพิ่นนี่เด้ อันคติประจำใจเพิ่นกินได้กินกินไม่ได้ก็ต้องกินสรุปว่าต้องกิน
สุกก็ต้องกิน
อันนี้เตรียมไว้ยังมาแรงดิ
แรงครับแรง
มีเมนูอย่างยังมาแรงเนี่ย
แรงจะเป็นแกงเผ็ดหมูใส่มะเขือ
ถ่ายแล้วพี่น้อง ปาตัว เป็นได้ทุกอย่างดีตัวครับเนี่ย คำว่าไปออกงานครับ บอทองหาแต่พระโล่งนะครับผู้ใหญ่บ้านกุ้งนะครับเสือยาเพิ่น โอ้ย ปวดพวกโม่งแกงพี่น้องคือหูนี่ไปกับเขาเป็นอยู่น้องกันมาแต่โดน บ่เห็นเอ็ดจ้าเถื่อแม่
อยากได้ผัวก็เลยต้องเฮ็ดกับข้าวเป็น
เออนี่แหละปัญหา
ผมบ่อยากได้ผัวบ่เฮ็ดซะได้นี่
เพิ่นนะพี่น้องสุดยอดว่าเจ้าสุดเจ้า จังไดก็ส่งไม้เพิ่นนะครับ
อันนี้บ่ต้องห่วงเด้อไอ้ที่เห็นเนี่ยนี่ก็คือยางมันออกนะเขียวๆนี้
เออ อืม อืมยางมะเขืออะไรเนี่ยเพิ่น
เป็น เป็นน้ำส้มสายชูผสมกับเกลือนะคะ จะทำให้กรอบแล้วก็ไม่มียาง
บีพี่น้อง นี่ครับ
เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ ถ้ามีด่างทับทิมได้ยิ่งดี แต่ปกติด่างทับทิมเขาเอาไปพัดมันพัดหรือไปแกงมันสีขอบมันสีดำ
อืม นางทางนี้ยอดแสงมาเออนางทางนี้แค่เนี้ย
อืม
โอ้ตรงเป็นทางนี้เนาะสูตรนี้เนาะ
บอมันมันมันเป็นอันนั้นอยู่แล้วนะ มันเป็นหลักมันเป็นหลักของการแช่
อืม
แช่ของที่มันเป็นยางไหม
อืม
มันคือการล้างล้างผักล้างแตงนี่ก็ที่มันเป็นยางก็ต้องใส่น้ำส้มสายชูผสมหนึ่งช้อน
ครับครับครับ
กับเกลือสองช้อน ก็จะล้าง ละ
อ๋อพัดมะเขือเดี๋ยวยังมาแรง
แกงครับแกง
แกงแกงมะเขือ
แกงไหมเกือบแกง เกือบแกงเกือบพัด พอบอใส่บอใส่น้ำหลายแล้วก็บอใส่น้ำหน่อย
อ่า มาถ่าชมเบิ่งพี่น้องยามแรงอ้าวคือจังหวะซ่องเป็นทุกขมูลในฮอดไซแหละคือว่าเปิดซ่องเปิดหยัง
เปิดได้ร้อยแล้วครับผมซอกุ้งลำเพลิน Official นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ แต่ว่าบ่ค่อยได้ลงไปในดอกความมันไอ้นี่ เหตุงานครับ คืออย่างที่เห็นนี่แหละ
แห้งไปออกงานแห้งแล้ว แล้วมีมีมีมาหลังๆนะครับที่ลงเดี๋ยวลงแน่
แท็กซี่กัน คือบ่ได้ มันเนาะ
อืมผู้ติดตามเท่าไหร่ล่ะ
อ่า
ตอนเนี้ย
สี่พันสี่สองพันกว่ามั้ง
อืม
สองพันกว่าคนนี่แหละ
ซื้อซองมาซอกุ้งลำเพลิน Official
แม่นะครับซอกุ้งลำเพลิน Official
วงเล็บพี่น้องเมียคอนวอย
มีคนวอย
นี่นะครับพี่น้อง อ่าจังไดก็ฝากไปกดติดตามมันนะพี่น้องเด้อไปกดติดตามให้กำลังใจพนักจังไดก็ซอกุ้งลำเพลิน Official ครับนี่ครับ
บ่ติดตามก็เป็นหยังนะครับขอให้เบิ่งคลิปได้หลายๆครับผม
โอ้ยก็กดติดตามนั่นมาแหละเห็นว่า เอฟ ซี สาวหน่อยเฮามันบ่ใจจืดใจดำปานนั้นดอกเพิ่นบ่ฮู้จักซื่อดอกนี่ครับพี่น้อง
เพิ่นบ่รู้จักว่าเฮ็ดแนวกินเป็นแม่นบ่
บอกก็ทุกอย่างแล้วมาเปิดช่องเปิดช่องเนาะ นี่ครับ
เคยเห็นข้อยเฮ็ดบ่อยู่แล้ว
แมนแมน ก็พี่น้องเพิ่นฮ่าฮ่าซื้อดอกพี่น้องสายให้
สายให้ครับ
ให้ ให้เก่งเก่งเลยพี่น้อง
ให้ครับให้อย่างเดียว
มีไผบ่ถือให้นี่ อยู่บ่ได้แต่หัดใจดีพี่น้องบ่มีหยัง นี่จังไดก็ฝากเป็นกำลังใจเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
อยากให้ได้ดีทุกคน
เอาลูกบ้านเฮาลูกบ้านช่องเบาตุ้ยไปไปบอกไปกดแหล่ในเพิ่นแน่แล้วก็คอมเมนต์บอกเพิ่นแน่จากช่องเบาตุ้ยเด้อไปกดให้เพิ่นในไลน์แน่พี่น้องให้มันฮอดเศร้าคนเด้ออย่าให้อายเด้อ
อย่าอายเด้อฝากไว้บ่อย่าอายไว้บ่
ไปไปกดติดตามเพิ่นแล้วก็บอกว่าจากช่องเบาตุ้ยจากอันกำนันตุ้ยเด้อบอกนี่เด้อไปไปกดติดตามเพิ่นแน่ โอ้ยนี่สุดยอดเลยครับนี่ผู้พิทักษ์หลังไผ่ผู้นึงครับผู้นี้ครับซอกุ้งนี่ครับว่าแต่บอกกับฝนตกแล้วครับ
หลัง หลังอีหลี
ฝนตกบ่
คนล้มล้มก่อน
ยังลมอืม
มาอยู่ข้างผู้
อืมนี่ครับพี่น้อง เอ็ดเอ็ดทุกอย่างพี่น้องเอ้ย แค่นั้นตอนนี้ทำความสะอาดแค่นี้เด็กๆก็มีเว้นกันกับใครแน่
เออ
แต่ก่อนนี่หอย
แต่บ่มีก็ต้องเฮ็ดคือเก่า
ฝนดีได้นี่ซอ
คนอยู่หั่นล่ะว่าเป็นดอก
อันนี้ครับพี่น้องเอาเดี๋ยวยังมาแรงสิมาไทยแต่มาชิมเบิ้งพี่น้องผมกินเบิ้งเลยครับบางเสาร์นี่แซ่บเนี่ย เดี๋ยวไปเบิ้งพาเบิ้งแพร่กับพี่น้องฝนตกแล้วเด้อ เด็กๆฝนตกแล้ว นี่ครับพี่น้อง ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว ส่วน อีลาไปตากไตไปที่ก็ได้ลูก น่าพุ่น หลายอยู่ เนี่ยไปตากทั้งไตไปที่ก็ได้ไหม แต่ฝนสาดที่เราลูกกันนะน่ะแล้วมันปิวปะเนี่ย เอาไปตากไตไปที่ผมไป เนี่ย หอยแต่เบิดเลยทั้งนั้นน่ะ เดี๋ยวฝนมันก็สาดเข้าน่ะ ไปตากขุดทั้งนางลานทั้งเวทีทั้งหมู่ได้ นี่ครับพี่น้องผมให้ใช้ยาเกียมสองได้นี่เออ ลูกสาวข่อยครับ ลูกยก ลีลาไปตากทั้งไตทั้งไตไปที่ก็ได้เออ พุ่น พุ่นส่วนทั้งพุ่นก็มีพุ่น
โอ้ยใจง่ายโพด
เออท่านนี่ก็เส้นแสบเด้อได้ยังกินละบัดเนี่ย สวัสดีครับได้ยังกินละบัดเนี่ย
ส้มตำครับ
ทองแร ลูกลูกลูกสาวนี่ไปได้ทุกวงเลยนะเราเนี่ย
ส้มตำมังสวิรัติ
อืม อืม
น้องแพรน้องทองแหล่แกงไปชื่ออ้าว
เดี๋ยวอีกประมาณสามหมื่นจะมาเก็บค่าเช่าเด้อล็อกใครล็อกมันในห้องห้อง
เก็บค่าเช่าเหรอวะ
ห้องรายวันได้นี่ <laughs> นี่ครับพี่น้องก็พากันนอนนี่นะครับบ่มีเงื่อนไขพี่น้องจะสร้างเงื่อนไขเจ้าของอยู่ได้เบิดครับกินอยู่ง่ายสบาย อยู่ได้ครับพี่น้อง
เบา
แม่นบ่
เบาตุ้ยนี่มาเก็บค่าล็อกระบาดนี่ <laughs>
นี่ครับพี่น้อง
ทางไว้ก่อนเด้อครับอ้ายเอ้ย
เดี๋ยวถ่าจะน้อยผู้คนอยากเปิดส่งกดส่องถ่าบอดมานั่นแหละเนาะเบาแหละเดี๋ยวจังว่ากัน
บ่กล้าเล่นฮอด ยูทูบ
แม่นเบิ่งได้เบิ่งได้อยู่ก็บ่เป็นหยัง
ไปคอมเมนต์นะเรียบร้อยเลย
นี่ครับพี่น้อง อีลาลูกยกตากเตือกยังไงกันระวังไอ้ไอ้เกี่ยงเด้อเสียเด้อ <laughs> อีลาตากกระเสื่องไม่ดีระวังของเสีย <laughs> ไปก่อนกูดอกมันเสียนี่เป็นเรื่องนี่ <laughs> เอายังอยู่อยู่ติ ยังอยู่อยู่ติ เดี๋ยวบอกอย่าบอกโน่ขโมยครับ เนี่ยผ่ารถเมื่อไหร่ไหมมันก็รถเปียกเมื่อไหร่เนี่ยผมก็ได้ตากไว้เนี่ย เนี่ยรถบ้านติดเปียกเมื่อไหร่เสื้อผ้า ครับ โอ้ยท่านนี่ก็สิใกล้ท่านนี่ก็สิได้เปิดร้านแล้ว คือเห็นแล้วคือร้านข้าวเปียกเส้นข้าวเส้นคือตามงานนี่ไหมนั่งร้านข้าวต้ม โอ้ยเจ๊หวานของเขานี่ว่าเจ๊หวานสวัสดีเจ๊หวาน นี่ครับพี่น้องคือวันที่เปิดร้านข้าวต้มเส้นกันยังนี่ไหมข้าวเปียกกันยังนี่ไหม ต้มเส้นต้มยังนี่ครับพี่น้อง คือได้ล่ะ เอาพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทีมเด็กๆครับ วันนี้เพิ่นมากันบ่ายสามหมดแล้วมื้อนี้ นี่ เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเนาะ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้อง มีอย่างดีๆสิไทยพี่น้องเบิ่งครับช่วงนี้ก็ประมาณนี้เนาะ จังไดกับเป็นกำลังใจนะครับให้ทะยานเข้าสู่เก้าหมื่น sub พี่น้อง เบิ่งแล้วก็อย่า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 มองขามอย่าขามเด้ออย่าขามโฆษณาเด้อผู้ใดกะ เอา มีอย่างติชมกันมาครับตีผู้ประกอบบ่าวตุ้ยน้อมรับทุกคำติชมครับพี่น้อง เอา ไปกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ